นี่คือฮุกภาษาไทยสำหรับวิดีโอที่สร้างจากเรื่องราวนี้ครับผมเขียนให้ทั้งแรงดึงดูดใจมีความลึกลับและจบด้วย call to action เพื่อมัดใจผู้ชมให้อยู่จนจบครับ คืนฝนตกในหมู่บ้านเล็กๆของไทย คืนที่เสียงระฆังวัดดังขึ้นท่ามกลางความมืด แต่เสียงนั้นไม่ได้มาพร้อมกับความสงบ กลับมาพร้อมกับการปรากฏตัวของร่างที่ควรตายไปแล้ว เขากลับมาพร้อมคำถามเดียวที่สะเทือนใจทุกคน ใครคือคนที่เธอรักจริงๆและใครคือฆาตกรที่แท้จริงในค่ำคืนนี้ ทุกวินาทีต่อจากนี้คือความลับ ทุกถ้อยคำคือบาดแผล และทุกการตัดสินใจอาจเปลี่ยนชะตาชีวิตไปตลอดกาล อย่ากระพริบตาเพราะคุณอาจพลาดสิ่งสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ และถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวเต็มๆจนถึงความจริงที่ถูกเปิดเผย กดติดตามกดกระดิ่งและคอมเมนต์บอกผมด้วย เพราะทุกความคิดเห็นของคุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เรื่องต่อไป ต้องการให้ผมเขียนสามเวอร์ชัน hook แบบสั้นกระชับและกดดันความสงสัยสุดๆเอาไว้ใช้ทดสอบ thumbnail title ด้วยไหมครับ คืนแห่งคดีฆาตกรรมและรักที่ไม่สมบูรณ์ เสียงฝนกระหน่ำลงบนหลังคาสังกะสีของบ้านไม้เก่า เสียงฟ้าร้องสะท้อนก้องไปทั่วหมู่บ้านเล็กๆริมคลองในจังหวัดสุพรรณบุรี ท่ามกลางความมืดมิดมีเพียงแสงไฟจากตะเกียงน้ำมันที่ส่องสลัวๆอยู่ตรงระเบียง เด็กสาวในชุดผ้าซิ่นสีเข้มกำลังนั่งรอคนรักที่สัญญาจะกลับมา มือเธอสั่นเล็กน้อยขณะกำตะกรุดที่ชายหนุ่มมอบให้ไว้ก่อนจาก น้ำเสียงที่เขาเคยบอกว่ารอฉันนะไม่ว่าฝนจะตกหนักแค่ไหนฉันจะกลับมา ยังวงเวียนในใจเธอเหมือนเสียงสะท้อนในค่ำคืนนี้ แต่เวลาผ่านไปเกือบเที่ยงคืนเสียงฝีเท้าที่เธอรอไม่เคยดังขึ้น กลับเป็นเสียงชาวบ้านกรีดร้องมาจากท้ายคลอง มีคนถูกฆ่ามีคนถูกฆ่า เธอสะดุ้งลุกขึ้นรีบวิ่งเท้าเปล่าไปตามทางดินที่เต็มไปด้วยโคลน ไฟจากคบเพลิงของชาวบ้านส่องสว่างเผยให้เห็นร่างชายหนุ่มในชุดเสื้อเชิ้ตขาวเปื้อนเลือด ใบหน้าของเขาคือคนที่เธอรอ หัวใจเธอแตกสลายทันทีเสียงชาวบ้านซุบซิบ ฆาตกรยังไม่ถูกจับแล้วทำไมต้องเป็นเขา สายตาหลายคู่หันมองมาที่เธอราวกับตั้งคำถามว่าความรักนี้มีเงื่อนงำ เธอทรุดลงข้างร่างเย็นเยียบกับมือตะกรุดแน่นจนเลือดไหล คำถามวงเวียนในหัวใครใครเป็นคนทำหรือว่าเขามีความลับที่ไม่เคยบอกฉัน ฝนยังตกไม่หยุดราวกับฟ้าร้องให้ไปพร้อมเธอ แต่ในความมืดมีเงาหนึ่งยืนมองอยู่ห่างๆข้างต้นไทรใหญ่ แสงฟ้าแลบเพียงชั่ววินาทีทำให้เธอเห็นสายตาคมที่จ้องมองมา เธอกลั้นหายใจหัวใจเต้นแรง เพราะเงานั้นไม่ใช่คนแปลกหน้าแต่คือคนที่เธอคุ้นเคยเป็นอย่างดี เธอแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ร่างเงาที่เพิ่งเห็นชัดเพียงเสี้ยววินาที คือเพื่อนสนิทในวัยเด็กคนที่เธอไว้ใจที่สุด เขายืนเงียบอยู่ตรงนั้นไม่ยอมขยับแต่ดวงตาเต็มไปด้วยบางสิ่งที่บอกไม่ออก ทำไมเขาต้องมาอยู่ตรงนี้ในค่ำคืนที่ทุกอย่างพังทลาย เธอพึมพำเบาๆน้ำตาไหลลงแก้ไม่หยุด เสียงชาวบ้านเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ต้องมีคนเห็นเหตุการณ์แน่ฆาตกรยังอยู่ในหมู่บ้านนี้ เธอหันไปมองรอบๆเห็นสายตาของเพื่อนสนิทจับจ้องเธออย่างแรงกล้า ก่อนที่เขาจะก้าวถอยหลังทีละก้าวจนหายเข้าไปในความมืดหลังต้นไทร หัวใจเธอแทบหลุดออกจากอก ความทรงจำต่างๆไหลกลับมา คำสัญญาที่เขาเคยพูดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นฉันจะปกป้องเธอเสมอ แต่ตอนนี้ทำไมเธอถึงรู้สึกว่าเขากำลังซ่อนบางสิ่ง บางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความตายของคนที่เธอรัก เธอค่อยๆยืนขึ้นแม้ขาจะสั่นและเต็มไปด้วยโคลน เสียงฝนที่ตกหนักเหมือนบดบังทุกความจริง แต่ในใจเธอรู้แล้วว่า คืนนี้จะไม่มีใครนอนหลับได้ จนกว่าจะหาคำตอบให้ได้ว่าใครคือฆาตกรและความรักที่เธอเฝ้ารอ อาจไม่เคยสมบูรณ์ตั้งแต่แรกเลยก็ได้ เสียงหมาเห่าไกลๆดังแทรกเข้ามา พร้อมกับเสียงเรือหางยาวลำหนึ่งที่แล่นฝ่าความมืดขึ้นมาตามลำคลอง ไฟจากหัวเรือส่องกระทบไปยังใบหน้าของใครบางคน แสงไฟจากหัวเรือส่องว่าไปทั่วผิวน้ำที่ปั่นป่วนเพราะสายฝน เธอเพ่งตามองด้วยหัวใจที่เต้นแรงไม่เป็นจังหวะ คนบนเรือคือชายชราที่เธอรู้จักดี ลุงสมคนหาปลาที่อาศัยอยู่ท้ายคลอง แต่แววตาของลุงในคืนนี้กลับไม่เหมือนเดิม มันแข็งกระด้างและแฝงไปด้วยความหวาดระแวง เรือค่อยๆจอดชิดตลิ่ง ชาวบ้านบางคนตะโกนถามลุงสมไปไหนมาได้ยินเสียงกรีดร้องหรือเปล่า แต่ลุงสมเพียงก้มหน้าไม่ยอมตอบ มือที่สั่นของเขายังเปื้อนบางสิ่งคล้ายรอยคราบแดงจางๆเธอรีบหลบสายตาเพราะหัวใจเริ่มหวาดกลัว ท่ามกลางความโกลาหลเธอเหลือบไปเห็นผ้าขาวม้าผืนหนึ่งที่ตกอยู่ในเรือ มันไม่ใช่ของลุงสม แต่มันคือผ้าขาวม้าที่ชายคนรักของเธอใช้ติดตัวเสมอ เลือดสดๆยังคงซึมติดอยู่ตรงชายผ้า เธอแทบทรุดลงอีกครั้ง มือกำตะกรุดแน่นขึ้นจนเส้นเลือดปูดโปน ลุงสมเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริงหรือ คำถามสะท้อนก้องในหัวไม่หยุด แต่ทันใดนั้นเอง เงาของเพื่อนสนิทที่หายไปเมื่อครู่ปรากฏขึ้นตรงมุมมืดหลังศาลาวัด เขายืนมองภาพทุกอย่างด้วยสีหน้าที่นิ่งสนิท ราวกับรู้ความจริงที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยออกมา เธอรู้สึกเหมือนถูกบีบรัดทั้งหัวใจและลมหายใจความจริงกำลังอยู่ตรงหน้า แต่ทุกสายตาในค่ำคืนนี้ กลับเต็มไปด้วยความลับที่ไม่มีใครยอมพูด เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุด ชาวบ้านเริ่มกระซิบกันเสียงเบาๆแต่กลับดังชัดเจนในหัวของเธอ หรือว่าลุงสมหรือว่าใครอีก ความหวาดระแวงแพร่กระจายไปทั่วทั้งลานวัด เธอก้าวถอยหลังช้าๆสายตายังคงจับจ้องไปที่เพื่อนสนิท เขาไม่ได้พูดอะไรสักคำ เพียงแค่ยืนมองเหมือนกำลังชั่งใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป ในดวงตาคู่นั้นมีทั้งความเศร้าความโกรธและบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ทันใดนั้นลุงสมก็เอ่ยเสียงสั่น ฉันฉันไม่ได้ฆ่าใครนะแต่ฉันเห็นฉันเห็นคนถือมีดหนีไปทางศาลา เสียงของเขาทำให้ชาวบ้านทั้งหมดหยุดนิ่ง ตะเกียงในมือสั่นระริกแสงไฟสะบัดวูบวาบ เธอหันขวับไปมองทางศาลา สายตาเผชิญเข้ากับความมืดที่หนาทึบ หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา เพื่อนสนิทที่ยืนอยู่ตรงนั้นไม่พูดแม้แต่คำเดียว เขาก้าวออกจากเงาช้าๆทุกก้าวของเขาทำให้เธอแทบหยุดหายใจ เสียงฝนเหมือนเบาลงแต่เสียงหัวใจกลับดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งเขาเอื้อมมือออกมา ในมือของเขามีบางสิ่งที่สะท้อนแสงไฟตะเกียง มันคือมีดปลายแหลมเปื้อนคราบเลือดที่ยังไม่แห้งสนิท แสงไฟสะท้อนวาบทำให้ทุกสายตาของชาวบ้านตะลึงงัน เสียงสูดลมหายใจดังขึ้นรอบด้านก่อนที่ความเงียบจะปกคลุมทั้งลานวัด เธอเบิกตากว้างน้ำตาเอ่อท้นขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ไม่จริงมันต้องไม่ใช่เขา ริมฝีปากสั่นเครือเอ่ยออกมาแผ่วเบา เพื่อนสนิทยืนตัวแข็งเหมือนถูกตอกตรึงอยู่กับที่ สายตาของเขาสั่นไหวแต่กลับไม่ยอมปล่อยมีดจากมือ ชาวบ้านเริ่มตะโกนจับมันไว้มันคือฆาตกร ฝูงชนกรูกันเข้ามา เสียงฝนผสมกับเสียงตะโกนดังระงม เธอรีบก้าวไปยืนขวางหน้าเขา หัวใจปวดร้าวเหมือนถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆหยุดอย่าเพิ่งจับเขาเขาเขาต้องมีเหตุผลแน่ เสียงของเธอสั่นสะท้านแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่นสุดท้ายที่ยังเหลือ เพื่อนสนิทเหลือบตามองเธอน้ำตาเอ่อขึ้นมาเพียงชั่วขณะ แล้วเขาก็ก้มลงกระซิบเบาๆฉันไม่ได้อยากให้เธอเห็นแบบนี้ ก่อนที่ใครจะทันได้ถาม เสียงระฆังเก่าในศาลาวัดก็ดังขึ้นเองก้องกังวานสะท้อนไปทั่วหมู่บ้าน ทั้งที่ไม่มีใครแตะต้องมาเลยสักคน เสียงระฆังดังสะท้อนก้องไปทั่วทั้งลานวัด ชาวบ้านทุกคนหยุดชะงักหันมองกันด้วยสายตาหวาดหวั่น ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใดเสียงฝนกลับยิ่งตกหนักเหมือนจะกลบเสียงหัวใจของทุกคน เธอกลืนน้ำลายลงคอร่างกายสั่นสะท้าน ระฆังใบใหญ่แกว่งไปมาเองราวกับมีมือที่มองไม่เห็นคอยดึงสายเชือก เงามืดของศาลาไหวระริกเหมือนกำลังซ่อนบางสิ่ง เพื่อนสนิทยืนกับมีดแน่นกว่าเดิม แววตาของเขาเต็มไปด้วยความลังเลและความเจ็บปวด เขามองเธอเหมือนอยากพูดความจริงแต่บางอย่างก็ปิดกั้นไม่ให้พูดออกมา บอกมาเถอะ ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอร้องขอทั้งน้ำตาเสียงสั่นสะท้านในลำคอ ทันใดนั้นสายฟ้าฟาดลงกลางท้องฟ้า แสงวาบส่องให้ทุกคนเห็นเงาอีกเงาหนึ่งยืนอยู่บนระเบียงศาลา ร่างสูงโปร่งในชุดดำสนิท ใบหน้าไม่ชัดเจนเพราะความมืดแต่ดวงตาที่จ้องลงมานั้นวาววับและเย็นเยียบ ชาวบ้านหลายคนกรีดร้องวิ่งหนีออกไป บางคนทรุดลงกับพื้นพึมพำบทสวด เธอเองก็แทบหยุดหายใจ เพราะเงาที่ปรากฏนั้น ไม่ใช่เพียงคนแปลกหน้าแต่คือเงาที่เธอเคยเห็นแวบผ่านในคืนก่อนหน้านี้ เงาที่ทำให้เธอฝันร้ายตลอดมา สายตาของเธอจับจ้องไปยังเงาบนระเบียงศาลา หัวใจเต้นแรงราวกับจะฉีกออกจากอก ฝนสาดกระหน่ำจนทุกสิ่งพร่าเลือนแต่ดวงตาที่ส่องลงมานั้นชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้ เพื่อนสนิทที่ยืนข้างเธอกับมีดแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว เขาขยับริมฝีปากเหมือนอยากพูดบางอย่าง แต่กลับกลืนคำลงไปในความเงียบ ชั่วขณะนั้นเองเงาบนศาลาก้าวออกมาทีละก้าว เสียงไม้เก่ากึกก้องทุกครั้งที่เขาเหยียบ ชาวบ้านที่ยังไม่หนีต่างผงะถอยหลัง มีบางคนพึมพำชื่อราวกับจำได้ว่าเขาคือใคร เธอเงยหน้ามองเต็มตา และร่างนั้นก็ค่อยๆเผยโฉมออกมาใต้แสงฟ้าแลบ เลือดไหลเปื้อนเสื้อผ้าสีดำ ริมฝีปากยกยิ้มบางราวกับกำลังสนุกกับความหวาดกลัวของทุกคน เธอสะดุ้งถอยหลัง สมองตะโกนคำเดียวซ้ำๆเป็นไปไม่ได้เขาตายไปแล้ว เพราะชายที่ยืนอยู่บนศาลา คือคนรักของเธอที่ทุกคนเพิ่งพบศพเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา สายลมแรงพัดวูบกลิ่นคาวเลือดลอยมากับฝนจนแทบหายใจไม่ออก เธอเบิกตากว้างจ้องไปยังร่างบนศาลาที่ไม่ควรจะมีชีวิตอยู่ เสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกมาจากริมฝีปากของเขาก้องสะท้อนท่ามกลางความมืด เธอรอฉันใช่ไหม เสียงนั้นคือเสียงเดียวกับที่เคยกระซิบสัญญาใต้ต้นไทร เสียงที่เธอเฝ้ารอมาทั้งคืนแต่ตอนนี้กลับแฝงไปด้วยความเย็นเยียบจนทำให้เลือดในกายแข็งตัว เพื่อนสนิทก้าวขึ้นมาบังหน้าเธอ ตะโกนด้วยเสียงแตกพร่านี่มันอะไรกันนายตายไปแล้ว ฉันเห็นกับตา แต่ร่างบนศาลากลับเพียงยิ้ม สายตาคมกริบตวัดมองทั้งคู่ราวกับกำลังเล่นเกม ชาวบ้านหลายคนกรีดร้องวิ่งหนีจนเกือบทั้งลานเหลือเพียงไม่กี่คนที่ยืนตัวแข็ง เสียงระฆังดังอีกครั้งโดยไม่มีใครแตะต้อง ดังก้องยาวเหมือนจะสั่นสะเทือนเข้ามาในอก เธอแทบทรุดลงกับพื้น มือกำตะกรุดจนแผลแตกเลือดไหลหยดลงผสมกับน้ำฝน สายตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ นี่คือคนที่ฉันรักจริงๆหรือหรือเป็นสิ่งอื่นที่สวมร่างเขา ร่างนั้นก้าวลงจากศาลาช้าๆทุกฝีเท้าดังชัดเจนท่ามกลางสายฝน ยิ่งใกล้เธอก็ยิ่งได้กลิ่นคาวเลือดแรงขึ้นเรื่อยๆและในดวงตาของเขา สะท้อนเงาของเธอ พร้อมกับรอยยิ้มที่ไม่เคยเป็นรอยยิ้มของคนที่เธอรู้จักเลย เธอถอยหลังจนหลังชนต้นโพใหญ่ สายฝนที่สาดกระหน่ำทำให้ทุกสิ่งพร่าเลือนแต่ภาพตรงหน้ายังคมชัดเกินทน คนรักที่ควรนอนแน่นิ่งในความตายกำลังก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าว ริมฝีปากยังคงยกยิ้มเหมือนรู้ความลับที่ไม่มีใครควรรู้ เพื่อนสนิทชูมีดขึ้นมือสั่นระริก เสียงตะโกนดังขึ้นท่ามกลางเสียงฟ้าอย่าเข้ามา นายไม่ใช่เขาแล้ว แต่ร่างนั้นกลับหัวเราะเบาๆเสียงแหบต่ำแฝงเย็นเยียบ ฉันก็ยังเป็นฉันแค่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าใครทรยศ คำพูดนั้นทำให้ทุกอย่างเงียบกริบ เธอหัวใจแทบหยุดเต้นหันไปมองเพื่อนสนิทที่ยืนกับมีด สายตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจแต่ก็เหมือนซ่อนบางสิ่งไว้ภายใน สายฟ้าฟาดอีกครั้งแสงส่องให้เห็นรอยแผลลึกตรงงอกของร่างนั้น เลือดยังไหลรินแต่เขายังคงยืนอยู่ได้ราวกับไม่ใช่มนุษย์ ฝีเท้าใกล้เข้ามา เสียงหัวเราะของเขาผสมกับเสียงระฆังที่ดังขึ้นอีกครั้งเองโดยไร้ผู้แตะต้อง เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบเข้าหาตัว ความรักความตายการทรยศ ทุกสิ่งพันกันแน่นเหมือนเงื่อนเชือกที่ไม่มีวันแก้ได้ และเมื่อเขาก้าวมาหยุดตรงหน้าเธอ สายตาคมกริบจ้องลึกเข้ามาในดวงตาของเธอ ก่อนที่ริมฝีปากจะกระซิบคำหนึ่งชัดเจน เธอรู้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนฆ่าฉัน เสียงกระซิบเบาราวกับลมแต่ชัดเจนจนแทงทะลุหัวใจ เธอตัวสั่นสะท้านน้ำตาไหลไม่หยุด ในหัวเต็มไปด้วยภาพความทรงจำทั้งคืนสุดท้ายที่เขาบอกว่าจะกลับมา ทั้งสายตาของเพื่อนสนิทที่ยืนเงียบงันข้างๆ ทั้งผ้าขาวม้าที่เปื้อนเลือดในเรือของลุงสม ทุกอย่างพันกันยุ่งเหยิงจนเธอแทบแยกไม่ออกว่าอะไรคือความจริง เพื่อนสนิทตะโกนลั่นอย่ามายุ่งกับเธอถ้าแกยังเป็นมนุษย์อยู่ก็หายไปซะ แต่ร่างนั้นกลับหัวเราะ เสียงดังสะท้อนก้องในสายฝน มนุษย์หรือไม่มนุษย์ไม่สำคัญหรอก สิ่งสำคัญคือความจริงที่เธอปิดบัง เธอเงยหน้ามองทันที หัวใจเหมือนถูกบีบรัดเพราะแววตาที่จ้องมานั้นเต็มไปด้วยคำถาม เขากำลังกล่าวโทษเธอ หรือกำลังบอกว่าเธอรู้คำตอบอยู่แล้วแต่ไม่กล้ายอมรับ เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ก้องจนพื้นสะเทือน ฝูงนกกากระพือปีกบินออกจากต้นโพดำทะมึน เธอกรีดร้องสุดเสียงแต่เสียงนั้นกลับถูกฝนกลืนหายไป ร่างตรงหน้าก้มลงมาใกล้ ดวงตาแดงฉานสะท้อนแสงฟ้าแลบ ริมฝีปากยิ้มบางๆก่อนกระซิบอีกครั้ง บอกมาเถอะ ว่าเธอรักใครกันแน่ เธอเหมือนถูกตรึงทั้งร่างหัวใจสั่นสะท้านจนแทบแตกเป็นเสียง สายตาของเขาจ้องลึกเข้าไปในดวงตาเธอ ราวกับจะดึงความลับทุกอย่างออกมาจากข้างใน ฝนยังคงตกหนักจนพื้นโคลนเละไปทั่ว ชาวบ้านที่เหลือไม่กี่คนยืนตัวแข็งก้มหน้าสวดมนต์ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ไม่มีใครกล้าขัดจังหวะ เพื่อนสนิทก้าวมาข้างหน้ายกมีดขึ้นสูง เสียงตะโกนแตกพร่าเธออย่าฟังมันมันไม่ใช่เขาอีกต่อไปแล้ว แต่ดวงตาของร่างนั้นกลับหันไปมองเพื่อนสนิทอย่างเย้ยหยัน ใช่สิเพราะความจริงมันอยู่ที่นายต่างหาก เธอสะดุ้งหันไปมองเพื่อนสนิททันที ภาพความทรงจำผุดขึ้นมาคืนนั้นที่เขากลับมาพร้อมแผลที่แขน คืนนั้นที่เขาหลีกเลี่ยงสายตาไม่กล้าตอบคำถาม คืนนั้นที่เขาพูดเพียงว่าอย่าถามอะไรเลยแค่เชื่อฉันก็พอ เสียงหัวเราะเย็นเยียบก้องกังวาน ร่างที่ควรตายไปแล้วก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้น เลือดหยดลงบนพื้นโคลนผสมกับฝนจนเกิดกลิ่นคาวแรงสะอื้น เธอรู้คำตอบแล้วแค่ไม่กล้าพูดออกมา ริมฝีปากของเธอสั่น หัวใจแทบขาดครึ่งเมื่อสายตาของคนสองคน ทั้งคนรักที่ตายไปแล้วและเพื่อนสนิทที่ยืนมีดสั่น ต่างจ้องเธอรอคำตอบในเวลาเดียวกัน เธอหอบหายใจถี่มือกำตะกรุดแน่นจนปลายเล็บกรีดเข้าฝ่ามือเลือดซึมผสมกับน้ำฝน รอบตัวเงียบงันมีเพียงเสียงระฆังที่ยังสั่นก้องราวกับไม่สิ้นสุด สายตาของเพื่อนสนิทเริ่มสั่นไหวเขาเอ่ยขึ้นเสียงต่ำอย่าฟังมันนะทุกอย่างที่มันพูดก็เพื่อหลอกเธอ แต่เสียงของร่างที่ควรตายไปแล้วกลับแทรกขึ้นมา แล้วทำไมคืนที่ฉันถูกฆ่าเขาถึงเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับฉันล่ะ เธอเบิกตากว้าง ความทรงจำบางอย่างผุดขึ้นเหมือนเงาในความมืด คืนก่อนพบศพเธอเคยเห็นเพื่อนสนิทเดินกลับมาจากทุ่งนาเสื้อผ้าเปื้อนโคลนและในมือแอบซ่อนบางสิ่งไว้ ตอนนั้นเธอไม่กล้าถามแต่ตอนนี้ภาพนั้นชัดเจนขึ้นทุกที เพื่อนสนิทตะโกนสวนเสียงสั่นเครือฉันปกป้องเธอทุกอย่างที่ฉันทำเพื่อเธอทั้งนั้น เขาหันไปจ้องเธอดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังเธอต้องเชื่อฉัน ฝนฟาดลงหนักยิ่งกว่าเดิม เธอสั่นสถานมองสองร่างตรงหน้า หนึ่งคือคนรักที่เธอเคยฝากหัวใจไว้แต่ตอนนี้กลับยืนอยู่ในความตาย อีกหนึ่งคือเพื่อนสนิทผู้คอยอยู่เคียงข้างแต่ในสายตากำลังปิดบังความจริงบางอย่าง ทั้งคู่ก้าวเข้าหาเธอพร้อมกัน เสียงหัวใจดังลั่นในหู เธอรู้ว่าไม่ว่าจะพูดคำไหนออกมาในคืนนี้ ชีวิตของเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป สายฟ้าฟาดลงกลางท้องฟ้าอีกครั้งแสงวาบทำให้เธอมองเห็นใบหน้าทั้งสองชัดเจน น้ำฝนที่ไหลผ่านแก้มเหมือนน้ำตาที่แยกไม่ออกว่าเกิดจากความเศร้าหรือความกลัว ร่างที่ควรตายไปแล้วเอื้อมมือออกมา นิ้วที่เย็นเฉียบแตะเบาๆบนไหล่เธอ เสียงกระซิบลอดริมฝีปากซีดขาวบอกมาสิ เธอรักใครกันแน่ เพื่อนสนิทชูมีดขึ้นสูงเสียงสั่นเครืออย่าแตะต้องเธอถ้าแกก้าวเข้ามาอีกก้าวเดียวฉันจะ แต่เขาไม่ทันได้พูดจบ สายตาของร่างนั้นหันกลับไปจ้องตรงๆรอยยิ้มที่มุมปากกลับเย็นเยือก กล้าจริงๆหรือจะยอมฆ่าฉันอีกครั้ง คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจเธอ เธอหันไปมองเพื่อนสนิททันที ดวงตาของเขาเบิกกว้างสั่นไหวราวกับคำพูดนั้นคือความจริงที่ถูกกดไว้ลึกที่สุด ฝูงชนที่เหลือไม่กี่คนต่างพึมพำเสียงเบา ชื่อของเพื่อนสนิทหลุดจากปากของใครบางคน ความหวาดกลัวกระจายไปทั่วลานวัดเหมือนควันดำที่ปกคลุม เธอแทบหยุดหายใจ หัวใจสั่นแรงจนแทบแตกออก ความรักความตายและการทรยศพันกันแน่นในค่ำคืนที่ฝนยังไม่หยุดตก และในวินาทีนั้นเอง เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ก้องสะท้อนจนแผ่นดินสั่นไหว พร้อมกับเงามืดใหม่ที่ก้าวออกมาจากในศาลาอย่างช้าๆทุกสายตาหันขวับไปยังศาลา เสียงฝนยังคงกระหน่ำแต่ความเงียบที่ปกคลุมกลับหนาวเหน็บยิ่งกว่า เงามืดนั้นสูงใหญ่ก้าวออกมาพร้อมเสียงไม้เก่าแอดคลื่นใต้ฝ่าเท้า ในมือถือพานทองเก่าๆที่เต็มไปด้วยดอกไม้เหี่ยวเฉาและผ้าขาวเปื้อนเลือด แสงฟ้าแลบส่องให้เห็นหน้าชัดพระภิกษุราที่ชาวบ้านเชื่อถือ ท่านพระครูจากวัดนี้เอง แต่ในดวงตาที่ควรสงบกลับเต็มไปด้วยความเครียดขึงและความลับดำมืด เสียงชาวบ้านพึมพำอย่างไม่เชื่อสายตาหลวงพ่อทำไม พระครูไม่พูดอะไรในตอนแรก เพียงกวาดตามองไปที่ร่างคนรักที่ควรตายแล้ว และต่อมาที่เพื่อนสนิทซึ่งยังถือมีดสั่นระริกอยู่ สุดท้ายสายตาท่านหยุดอยู่ที่เธอ จ้องนิ่งยาวนานจนเธอรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุทั้งหัวใจความจริงไม่มีใครอยากพูดออกมา เสียงทุ้มต่ำของพระครูดังขึ้นท่ามกลางสายฝน แต่คืนนี้จะไม่มีใครหลบหนีกรรมได้อีกต่อไป ชาวบ้านหลายคนทรุดลงกราบ บางคนร้องไห้บางคนสวดมนต์ไม่หยุด เธอยืนตัวสั่นจ้องพระครูที่ก้าวลงบันไดศาลาช้าๆทุกก้าวหนักแน่นราวกับตีตราความผิดลงกลางหัวใจของทุกคน เพื่อนสนิทหันไปตะโกนเสียงแตกพร่าอย่าเชื่อเขาเขาต่างหากเขารู้เขาเกี่ยวข้องกับทุกอย่าง มือที่ถือมีดยกขึ้นสั่นเทา แต่พระครูกลับยกยิ้มบางๆใช่ข้ารู้ทั้งหมดและเจ้าก็รู้เช่นกัน สายฟ้าฟาดสว่างอีกครั้ง ในแสงวาบนั้นเธอเห็นสายตาของคนทั้งสาม คนรักที่ตายไปแล้วเพื่อนสนิทและพระครู ต่างจ้องมาที่เธอพร้อมกัน ราวกับทุกคำตอบของค่ำคืนนี้ อยู่ที่เธอเพียงคนเดียว เสียงฝนค่อยๆเบาลงเหลือเพียงละอองที่โปรยลงเหมือนม่านหมอก ลานวัดที่เคยเต็มไปด้วยเสียงโกลาหลบัดนี้เงียบสงัด มีเพียงเสียงระฆังที่สั่นสะท้อนครั้งสุดท้ายก่อนจะหยุดนิ่งอย่างไร้ผู้แตะต้อง เธอยืนอยู่ตรงกลางระหว่างสามสายตา ความจริงที่ซ่อนมานานถูกเปิดเผยทีละชั้น หัวใจเธอเหมือนถูกฉีกออกแต่กลับรู้ว่าต้องเลือกทางใดสักทาง ริมฝีปากค่อยๆเอ่ยคำตอบที่ทุกคนรอฟัง เสียงนั้นสั่นเครือแต่หนักแน่นพอจะเปลี่ยนชะตาของทั้งหมู่บ้าน เมื่อคำพูดจบลง ร่างที่ควรตายไปแล้วเงียบสงัดไปในทันที สายตาที่เคยเต็มไปด้วยความเครียดแค้นกลับอ่อนลงราวกับปลดปล่อย ก่อนจะค่อยๆจางหายไปกับสายหมอกและกลิ่นฝน เพื่อนสนิททรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก มือที่กำมีดปล่อยวางร่วงหล่นลงบนโคลนดังแผ่วเบา ชาวบ้านค่อยๆกลับมาเงยหน้า มองพระครูที่พยักหน้าเบาๆราวกับยอมรับว่าความจริงได้ถูกเปิดเผยแล้ว เธอเงยหน้ามองท้องฟ้าที่เริ่มเปิด เมฆฝนค่อยๆเคลื่อนหายดาวแรกปรากฏขึ้นท่ามกลางความมืด หัวใจยังเจ็บปวดแต่รู้ว่าต้องก้าวต่อ เพราะค่ำคืนนี้ได้พรากความรักไป แต่ก็คืนความจริงให้กับทุกคน เสียงจักจั่นเริ่มดังขึ้นแทนที่ฝน ราวกับบอกว่าวงจรแห่งความมืดมิดสิ้นสุดลงแล้ว เธอก้าวเดินออกจากลานวัดช้าๆ ทิ้งรอยเท้าเปื้อนโคลนไว้เบื้องหลัง พร้อมกับความทรงจำที่ไม่มีวันลบเลือน